ไทยจับมือรัสเซียจัดเทศกาลคณิตศาสตร์ The Mathematics Festival ประเทศไทยครั้งที่ หก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนมหาวิทยาลัยขอนแก่น พณท่านเยฟกินีโทมิคิน เอกอัครราชทูต รัสเซียประจำประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดรไมตรีอินประสิทธิ์นายกสมาคมคณิตศาสตร์ศึกษานักวิจัย ที่มีสมรรถนะสูงมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองประธานอนุกรรมการเฉพาะกิจเพื่อบริหารโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พรอฟไอแวนวิซัตกี้ผู้เชี่ยวชาญจาก Moscow Center for Continuous Mathematical Education ดรภูมิพัฒน์เรืองแหล่ผู้ช่วยเลขาธิการสภาการศึกษา และศาสตราจารย์ดรมนชัยดวงจินดานักวิจัยประจำศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์สัตว์และอดีตรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษา ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเทศกาลคณิตศาสตร์ The Mathematics Festival ประเทศไทยครั้งที่ หก ภายใต้ความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัย คณิตศาสตร์ศึกษา สมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา มูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนาทักษะการคิด สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน และ Moscow Center for Continuous Mathematical Education โดยมีมิสเตอร์วลาดิมีร์คิม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤมลช่างศรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยศักดิ์ปักโคทานัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์เข็มเคนโคกคณาจารย์ และนางสาวอัชราอินประสิทธิ์ นักศึกษาทุนรัฐบาลรัสเซีย ตลอดจนนักเรียนเข้าร่วมงาน การจัดเทศกาลคณิตศาสตร์ The Mathematics Festival ที่ประเทศไทยเป็นการนำประสบการณ์การเรียนคณิตศาสตร์ ในแง่มุมอีกด้านที่เป็นศิลปะที่สวยงาม มาพัฒนาการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในรูปแบบของ Mathematics Festival เคยจัดณกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเป็นประจำต่อเนื่องมากว่า สี่สิบ ปีและ ห้า ปีที่ผ่านมานี้ ได้มีการจัดเทศกาลคณิตศาสตร์ที่ประเทศไทยเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี รองศาสตราจารย์ดรไมตรีอินประสิทธิ์นายกสมาคมคณิตศึกษากล่าวว่า เทศกาลคณิตศาสตร์ The Mathematics Festival ครั้งนี้มาจากความร่วมมือในโครงการ Epic Lesson Study Project ที่มีผู้แทนจากประเทศรัสเซียเข้าร่วมโครงการ การเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กนักเรียนไทย หรือทั่วโลกเป็นที่รู้กันว่าเด็กเรียนด้วยความขมขื่นไม่ชอบเน้นหาคำตอบแต่การเรียนคณิตศาสตร์ของรัสเซียต้องการให้นักเรียนได้สัมผัสความสวยงาม หรือศิลปะของคณิตศาสตร์เรียนอย่างมีความสุขเป็นวัตถุประสงค์สำคัญ จึงใช้คำว่า Festival หรือเทศกาลคณิตศาสตร์ให้เห็นว่ามีหลายด้านหลายมุมที่ไม่น่าเบื่อ โดยงานนี้จะเอาแง่มุมต่างๆของคณิตศาสตร์ มานำเสนอให้กับนักเรียน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้บริหารคณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรตินักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน คณะครูผู้ปกครองที่นำนักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบสาม คนสตาฟผู้จัดกิจกรรมเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ทีมข่าว KKnews รายงาน
เทศกาลคณิตศาสตร์หรือ Math Festival ของรัสเซียที่เขามี แนวทางมา สี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวทางที่ทำให้เด็กของเราโดยเฉพาะม หนึ่ง มสอง ที่ ยังไม่ได้รู้สึก ไม่ชอบหรือเกลียดคณิตศาสตร์จนกระทั่งเรียนไม่ได้เนี่ยได้มาสัมผัสคณิตศาสตร์แบบ แบบของรัสเซียซึ่งเขาให้เด็กได้สัมผัส ความ
Oh, it's very annoying and boring to open the brackets, to close the bracket, to sum up uh, fractions, to find the solution, to prove the theorem, to, to solve the equation, to unsolve the equation.
งาม
But uh, sometimes in the very boring, the most boring occupations, we need feasts, we need festival, we need to some time and
ซ่าเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนปัญหา ในเรื่องของการ จัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยทำยังไงนะฮะที่จะให้ผลการทดสอบพิซซ่าเนี่ยนะครับยกระดับคุณภาพโดยไม่ต้องไปแบบไปต้องไปติวเตอร์ไปอะไรนะฮะอันนี้สำคัญมากสำคัญคือ เรียนให้มีความสุขแล้วส่วนหนึ่งของคณิตศาสตร์เป็น
ภาพรวมก่อนนะครับในนามของมหาวิทยาลัยเนี่ยในเรื่องของการศึกษานะเป็นบทบาทหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยทั้งเรื่องของการผลิต
ศาสตร์ใน วิชา
ครูอาจารย์นะครับที่ที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งนักศึกษาต่างๆนะครับที่จะได้มีประสบการณ์แต่ในว่าการจัด Math Math Festival ครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์โดยตรงให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ จะเห็นว่านักศึกษาทุกชั้นปีนะก็จะมาช่วยกันวางแผนนะครับในการที่จะจัดกิจกรรม